ผู้เช่ามหาภัยหนุ่มแต่งตัวดีชิ่งไม่จ่ายค่าเช่าเปิดห้องไปดูถึงกับช็อกแทบอ้วกเป็นอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อเจ้าของห้องเช่าเข้าตรวจสอบห้องพักหลังผู้เช่าหนีไปโดยไม่จ่ายค่าเช่าเดือนสุดท้ายเมื่อเจ้าของห้องเปิดห้องเข้าไปเพื่อจะทำความสะอาดสำหรับเปิดให้คนเช่าต่อแต่กลับพบว่าภายในห้องมีกลิ่นเหม็นเต็มไปด้วยขี้หมาเรี่ยราดเต็มพื้นห้องและมีขยะใส่ไว้ในถุงดำที่ไม่ยอมเอาไปทิ้งอีกจำนวนมากคลิปนี้ถูกส่งต่อในช่องทางออนไลน์เพื่อไม่ให้ผู้เช่าทำแบบนี้อีกสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าซอยหมู่บ้านแสนรักเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเพื่อเข้าตรวจสอบห้องเช่าที่มีถังขยะทั้งขี้หมาเต็มพื้นห้องหลังจากผู้เช่าได้ทิ้งห้องไปเมื่อเข้าไปถึงได้พบกับนายสุรินทร์อัญชรีอายุ 78 ปีเป็นผู้ดูแลได้พาไปเปิดดูพบเสื้อผ้าถุงดำและขยะมากมายรวมถึงอุจจาระสุนัขเต็มพื้นไปหมดจากการสอบถามนายสุรินทร์เล่าว่ามีการโทรศัพท์ไปถามผู้เช่าเรื่องค่าใช้จ่ายห้องกลับได้รับคำตอบว่าไม่ได้อยู่ห้องไปต่างจังหวัดเดี๋ยวโอนไปให้แต่ไม่ได้โอนเข้ามาพอทวงถามก็บ่ายเบี่ยงตลอดจึงตัดสินใจตัดกุญแจออกเมื่อเปิดประตูห้องก็ได้กลิ่นเหม็นลอยออกมาทันทีเมื่อมองเข้าไปในห้องพบกับสิ่งดังกล่าวตนเป็นผู้ดูแลห้องเช่ามาเป็นเวลานานแล้วเมื่อผู้เช่าย้ายออกต้องทำความสะอาดเมื่อผู้เช่าย้ายออกต้องทำความสะอาดไว้ให้ผู้เช่าใหม่มาเช่าแต่ก็ไม่เคยพบว่าสกปรกขนาดนี้เมื่อผู้เช่ารายนี้เข้ามาอยู่ได้ 4-5 เดือนตนไม่ได้เข้ามาดูปล่อยให้อยู่แบบอิสระอีกทั้งผู้เช่ายังเป็นชายหนุ่มแต่งตัวดีจึงอยากฝากไปถึงผู้เช่ารายนี้หากไปเช่าที่อื่นขออย่าให้ทำแบบนี้อีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ